นะครับต้องกราบสวัสดีคุณทุกท่านนะครับอยู่ผมนายทีเคนะครับผมนะ วันนี้อยู่กับเกม Free Fire แล้วคุณดูก็มีกิจกรรมใหม่เข้ามานะก็จะเป็นกิจกรรมท่านักซิ่งรถทองคำนะคนดูก็จะเป็นเจ้าตัวนี้เลยนะครับที่ผมกำลังแว้นๆอยู่นะคนดู เดี๋ยวเราจะมาลองสุ่มกันครับว่าจะออกเท่าไหร่นะครับกิจกรรมนี้นะผมมาทั้งหมด11วันนะคนดูเนาะก็เกือบ2อาทิตย์เนาะ มาเดี๋ยวพี่จะมาลองสุ่มดีกว่าเนาะว่ามีอะไรบ้างครับ ก็อย่างแรกก็จะมีท่านี่นะครับท่าเป่ายิงฉุบนะครับที่จะเข้าจริงๆมันก็ของเก่าเอามาขายใหม่นะคนดูแล้วก็จะมีท่า ของ เจ้า The Biker นะครับจะเป็นของเจ้าอะไรนะ คอบรานะครับ แล้วก็ท่าตัวนี้นะก็เป็น ตัวใหม่ที่เพิ่งเข้ามานะคนดูผมก็ขออนุญาตมาสุ่มเลยดีกว่าเนาะ ปึ๊บ มาโอ้โห ถามว่าได้ไหมก็ถือว่าได้นะคนดู เสียงน้องจะดังไปไหมอ่ะ ผมขอเบาเสียงน้องแป๊บนึงนะคนดูเหมือนเสียงน้องจะดังเกินไปนิดนึงนะครับ มา สุ่มยาวๆครับจาก 7,200 กว่าเพชรหรือเปล่าจำไม่ได้ครับ 7,000 นิดๆเนาะ ใช้ทั้งหมด220 โทเค็นเนี่ยผมนะ ว่าจะออกกันหรือเปล่านะคนดูมาลองดูกันนะปุ๊บ ปุ๊บ ปุ๊บ ตอนนี้เห็นบางคนเขาหมดประมาณ 2,000 กว่าเพชรเนาะ ผมไม่รู้ผมจะหมดเท่าไหร่อะดิ 2,800 2,700 อะไรแบบนี้เขาหมดกันนะคนดู ไม่รู้ว่าเกลือหรือเปล่านะ มา ฮึบ หมดไปเท่าไหร่วะเนี่ยเยอะอยู่นะผมว่า ครั้งนี้ผมเกลือปะเนี่ย ฮึบ ฮึบ มาฮึบ โอเค200โทเค็นพอดีเป๊ะนะครับคุณดูครับผมไม่รู้ผมหมดเท่าไหร่นะตอนนี้ก็ประมาณ 7,000 ก็ประมาณ 2,000 กว่าเพชรอ่ะเกือบ 3,000 เพชรอ่ะผมว่านะ ราวๆนั้นนะครับประมาณ 2728 มา พี่ขออนุญาตแลกท่ารถเลยดีกว่าคุณดูนี่เลยครับ แหวนๆนะคุณดูเท่ๆเลย ก็จะประมาณนี้ครับผมนะ ถ้ารถนะผมนะ เดี๋ยวผมจะพาไปแว้นให้ดู แต่ผมอาจจะเข้าโซนไม่ได้ด้วยนี่ โอเคนี่ก็จะเป็นท่าปักธงเนาะคุณดูก็สำหรับกิจกรรมนะของฟรีนะใครไม่เล่นก็พลาดไปเด้อ นี่นะครับท่านี้ พี่เอามาใส่อ่ะ นี่เลยคนดู ตึงๆแว้นแว้นแว้น ก็กิจกรรมนี้ก็จะมีประมาณนี้นะคุณดูนะใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์นะคุณดูกด Subscribe ให้พี่ด้วยนะครับคุณดูนะไว้เจอใหม่คลิปหน้านะคุณดูนะใครชอบคลิปนี้ลืมนะครับคุณดู ช่องนายดีเคนะครับคุณดูนะไว้เจอกันใหม่ครับ